โอ้ยนี่มันนานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ฉันไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะนายคนเดียวนั่นแหละเจ้าสล็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวนายจะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไงเล่าฉันทำอะไรผิดเหรอ
เฮ้ยนายยังไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ยก็นายเนี่ยไปกินอาหารสล็อตซะเกลี้ยงเลยแถมตังก็ไม่จ่ายต่างหากจะไม่ให้โดนจับได้ไงเล่า
แต่เขาบอกว่าให้ชิมฟรีนี่นะ
ไอ้ที่มันชิมฟรีอ่ะมันเป็นถ้วยเล็กๆต่างหากเจ้าบ้า
แฮ่เหรอ
แถมส้วมยังเหม็นเขียวอีกด้วย
<laughs> กดไม่ลงด้วยเห็นไหมเห็นอุนจิฉันลอยตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่เลย
ยังไม่หมดแค่นั้นฉันยังต้องอยู่กับตุ๊กตาหมีสุดหลอนหูแหว่งที่คอยหลอกหลอนฉันทุกคืน
หวัดดีเพื่อนมาเล่นกันเถอะหวัดดีเพื่อนมาเล่นกันเถอะหวัดดีเพื่อนมาเล่นกันเถอะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับคุณตำรวจผมอยากกลับบ้านคนที่ทำน่ะเจ้าสล็อตตัวนี้คนเดียวเท่านั้นเลยไม่ใช่ผม
เฮ้ยนายคิดจะหนีคนเดียวใช่ไหมไม่จริงครับไม่จริงครับเด็กคนนี้เนี่ยมันกินจนหมดเลยกินเยอะด้วย
เฮ้ยห้องขังนั้นมันเสียงดังชะมัดเลยเงียบๆหน่อยเดี๋ยวฉันก็ขังลืมซะเลยนี่แกมันแย่มากเลยเจ้าสล็อตฉันจะฟ้องแม่แน่
ฉันไม่กลัวนายหรอก
โอ้ยและแล้วก็เสร็จสักทีเอาพวกนายมานี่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 
เฮ้ยคุณเป็นใครนะ
ฉันน่าจะมาช่วยพวกนายไงฉันอยู่ห้องขังข้างๆเองอุตส่าห์ขุดมาตั้งนานกว่าจะเจอห้องขังนายเนี่ย
นั่นก็หมายความว่านายจะช่วยเราออกจากส้วมเหม็นอือนี่เหรอ
ฉันจะพาพวกนายออกไปเองขอบใจมากนะเจ้าหัวกลม
เอ๋
อือหือฉันควรจะช่วยพวกนายดีไหมเนี่ยฮะ
จะจะช่วยสิสุดหล่อ
ห้องขังเบอร์สิบสองน่ะเสียงดังเกินไปแล้วฉันคิดว่าจะไปตรวจตาดูซะหน่อยนะ
เออเดี๋ยวฉันไปด้วยเดี๋ยวฉันไปด้วยสวยแล้วไง
พวกนายต้องรีบไปแล้วไปเร็ว
สู่อิสรภาพ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่แป้งเนี่ยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาแหกคุกกันค่ะโอ้โหเราดูสิข้างๆนะคะมีฟอสซิลคนด้วย
<laughs> ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วเจ้ามนุษย์ถ้าพวกเราไม่หนีออกไปแล้วก็น่าจะเป็นฟอสซิลเหมือนพวกนี้แน่ๆฉันไม่อยากเป็นฟอสซิลสล็อตนะ
ฉันอยากจะทิ้งนายไว้ที่นี่ซะเหลือเกินเจ้าสล็อต โอ้ยเอาเป็นว่าเรามาใส่หมวกกันก่อนดีกว่านะคะโอ้โหดูเหมือนข้างหน้าเนี่ยจะมีศพเต็มเลยค่ะคุกที่นี่เนี่ยน่าจะขังลืมจริงๆซะด้วยนายต้องระวังหินพวกนั้นให้ดีนะหินพวกนั้นตกใส่หัวนายละก่อนนายต้องเละเป็นหมูสับแน่ๆอย่างน้อยพวกเราก็เละน่ากินนะเนาะ
มันไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชมขนาดนั้นนะรีบไปเร็ว
ดูเหมือนว่าเราจะต้องกระโดดเข้าไปตรงนี้ก่อนค่ะฮึบ ดูสิก้อนหินอุ้ยก้อนหินมันลงมาเป็น step เลยค่ะมาเราผ่านศพตรงนี้ไปจะไปไหนเอาฉันไปด้วยสิ
นายอยู่ที่นี่เถอะนะฉันไม่อยากช่วยนายอ่ะ
รีบไปกันเถอะโอ้ยที่นี่นี่มันหลอนน่าดูเชียวนะเนี่ย
ฉันรู้เลยว่าส้วมของเราเนี่ยเป็นกลิ่นอะไร
ทำไมพวกเขาอุนจิเขียวจังเลยล่ะฉันคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นท่อระบายน้ำมากกว่านะเนี่ย
ถ้าเราตกลงไปแล้วก็ฉันคิดว่าเราน่าจะเละเป็นโจ๊กแน่นอน
โอ้ยรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เฮ้ยพวกนายอย่าลืมซื้อเสื้อฉันด้วยนะสวยมากเลย
นี่มันท่อระบายน้ำบาอะไรเนี่ยมีขายวิกผมกับเสื้อด้วยดูเหมือนว่าจะมีแพตรงนี้นะคะเราจะต้องจับจังหวะดีๆแล้วก็ฮึบ เฮ้ย ฮึบมาขอฉันไปหน่อยว้าว
เจ้าสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันเริ่มละลายมาที่เพดานแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็คุกที่นี่เนี่ยอาจจะถล่มก็ได้นะฉันว่าเราต้องรีบไปแล้วล่ะฮึบอืมเปิดมาอีกห้องหนึ่งแล้วค่ะดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะจะมีท่อฉีดน้ำซะด้วย
มามามาตามฉันมานี่แบบนี้
เออโอ้โห
ฉันไม่น่าเชื่อนายเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปทางของเราเองดีกว่าค่ะต้องทำเป็น step one two three ฮึบเอาละตรงนี้ไปได้แล้วค่ะเย้
ถ้านายมาถึงด่านนี้แล้วแล้วก็อย่าลืม subscribe ฉันด้วยนะ
ฉันว่าเขาน่าจะโฆษณาทุกอย่างที่เขาทำได้แล้วมั้ง เอาล่ะเราต้องรีบไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันไปก่อนนี่ระวังตกลงไปด้วยนะ
สารสีม่วงเนี้ยมันทำคนตายมานักต่อนักแล้วนายต้องปีนไปที่แพนั่นอย่าลืมกั้นหายใจด้วยล่ะกลิ่นมันรุนแรงมาก
ฉันว่าฉันหายใจไปเต็มปอดแล้วล่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราขึ้นมาบนแพแล้วค่ะดูเหมือนแพของเราเนี่ยนะคะจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นถังด้วยนะคะลอยๆโอ้ยมันดูไม่ค่อยปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้สิ
เฮ้ยแล้วตรงนี้เราจะไปเราจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยน่าจะรอดนะว้าโอ้ยเกือบไปแล้ว
อึ๊บแต่ทำไมนายไม่ค่อยพูดกับฉันเลยเล่านายโกรธฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ไม่อยากพูดกับนายแต่ฉันการหายใจอยู่
โถ่เอ้ยฉันไม่ได้การหายใจฉันยังไม่ตายเลยนายก็ไม่เชื่อมันเอาล่ะเรารีบขึ้นไปดีกว่านะ
โอเคงั้นฉันเลิกการหายใจได้หรือยังอะ
ไอ้เจ้าพวกนั้นต้องอยู่ที่นี่ไม่ผิดแน่คอยตรวจตาให้ดีๆนะเปิดไฟทุกดวงในห้องขังนี้แล้วตามหาพวกมันให้เจอ
อุ้ยระบบความปลอดภัยแน่นหนาขนาดนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ
ฉันคิดว่าถ้าเรากระดึบกระดึบไปอะก็น่าจะได้ละมั้ง
ฉันว่ากระดึบไปน่าจะไม่รอดนะเขาส่องไฟเป็นดิสโก้เลยอะแล้วก็อุ้ยเฮ้ยเราสามารถผลักอันนี้ได้ด้วยค่ะ
ไหนดูดิตึง ตึง
โอ้ยงั้นฉันเอานี่ไปด้วยเลยละกัน
ไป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 
มันเสียงอะไรน่ะดูเหมือนกล่องไม้น่ะจะมีอะไรผิดปกตินะเจ้าหน้าที่เราไปดูหน่อย
เออได้ได้ได้ครับท่านแต่ว่าผมผมกลัวความสูงนะครับจังหวะนี้แหละไปเลย
ฮึบฮึบโอ้ย มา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 ดูเหมือนว่าเราจะลากกล่องตรงนี้มาได้ค่ะ
พวกนายรอดมาได้ยังไงล่ะเนี่ยเก่งจังเลย
ก็พวกฉันใช้ไหวพริบไงนายต้องเอากล่องมาแบบพวกฉันแบบนี้
อ่ะอ้าวกล่องหาย
เอากล่องไปอยู่ตรงนั้นเฉยเลยดูเหมือนว่าเราต้องหาทางขึ้นไปค่ะเฮ้ยแล้วตรงนี้มันสูงมากเลยเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่าเนี่ยฮึบฮึบเอ้ยขึ้นไปได้ด้วย
พวกมันต้องอยู่แถวนี้ไม่ผิดแน่หาให้ดีๆหน่อย
ครับท่านผมกำลังหาอยู่ครับเจ้าเสยพวกนายหาฉันไม่เจอหรอกฉันอยู่ในท่อนี่ต่างหากวู้ฮู้
ฮะเดดูเหมือนว่าเราจะกลับมาที่ห้องขังเดิมค่ะอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ค่ะ เอ๊ะเจ้านั่นเนี่ยบอกว่าอะไรเนี่ยในแลบวิจัยของห้องขังของเรานะเขาได้ทำ booster ขึ้นมาถ้านายกินโค้กนี่เนี่ยนายจะวิ่งเร็วแรงเหมือนโซนิกเลยล่ะ
และแล้วทำไมเราต้องวิ่งเร็วด้วยล่ะ
นั่นสิแค่วิ่งปกติฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเชื่อฉันเถอะมันมีประโยชน์ต่อนายแน่ๆ เอาล่ะมีประโยชน์ก็มีประโยชน์ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็นี่แน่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 อุ้ยกดออกมาก็ได้แค่อันเดียวนะคะเนี่ยไหนลองชิมดูสิ อุ้ยวิ่งเร็วจริงๆด้วยค่ะอ๋อตรงนี้มันมีแสงเลเซอร์แต่ว่าพวกเราผ่านมาได้อย่างฉลุยเลยนะเนี่ย
แสงเลเซอร์ นี่สินะที่เขาเรียกว่าพลัง booster น่ะ
อะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆแป้งก็วิ่งผ่านตรงนี้เฉยเลยค่ะเอาล่ะเราไปที่ห้องขังอื่นได้แล้วนะคะเนี่ยกระดึบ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 มาตรงนี้มาตรงนี้เฮ้ยมีอะไรหรอมีอะไรหรอ
พวกนั้นน่ะมันรู้แล้วว่าเราหนีออกมามันยิงเราด้วยแสงเลเซอร์ยิงมาเลยครับหัวหน้าอย่าปล่อยให้มันรอดฉันไม่ปล่อยให้มันลอยนวลแน่นอน ดูยิงกันสิ
ยิงกันทีนี่ตู้อาหารยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะฮ่าตอนนี้เนี่ยฉันท้าทายอำนาจมืดเจ้าตำรวจเอ้ยเจ้าไม่มีวันจับข้าได้หรอก เอาเลยค่ะตอนนี้นะคะเราจะผ่าแสงเลเซอร์ไปค่ะฮึบจูดอุ๊บ
มาแล้วอ้าวโอ้โหเต็มเต็ม
เห็นไหมล่ะว่าแสงเลเซอร์ของเรามันแรงขนาดไหน
นี่หัวหน้ามันกลับมาอีกแล้วครับยิงเข้าไปยิงเข้าไป
กราบปืนฉันซะโอ้ยคิดจะให้เรากราบปืนเลยเนี่ยมันร้ายแรงเกินไปหรือเปล่า
เอาล่ะพึบ พึบมาแล้วอีกทีหนึ่ง
อะจุกเวบเรียบร้อยค่ะเราผ่านมาได้แล้ว
เฮ้ยหัวหน้ามันผ่านไปแล้วเราหยุดยิงแล้วไปจับมันดีไหมครับฉันก็อยากจะหยุดยิงเหมือนกันนะแต่เราหยุดไม่ได้พวกเราไปแค่ เอ็น พี ซี ทำหน้าที่ต่อไป
แวบตอนนี้เราออกมาข้างนอกได้แล้วค่ะดูเหมือนว่าจะมีตู้น้ำโคลาอีกนะคะเราต้องกดออกมาชวบนี่พวกนายรอดออกมาได้ยังไงล่ะเนี่ยข้างหน้าตรงนั้นนะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะนายระวังเขาด้วยล่ะคนนี้เนี่ยโหดเหี้ยมมากครั้งที่แล้วเนี่ยฉันโดนเฆี่ยนตั้งสามร้อยทีแน่โอ้ยอย่าว่าแต่สามร้อยทีเลยฉันโดนแม่ตีก้นฉันก็ร้องไห้แล้วดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะจะเป็นที่ออกกำลังกายของคนคุกค่ะโอ้โห เราจะออกกำลังกายดีไหมเนี่ยเพิ่มกล้ามให้กับหน้าท้องหน่อยดีไหม
นี่นายว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันก็แค่เล่นมุกอะ
โอ้ยข่าวบันเทิงวันนี้นี่มันมันจริงๆเลยเด็กเกรียนจมูกหักพอเพื่อนให้กราบคีย์บอร์ดโอ้โห ข่าวนี่สุดยอด
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยฉันว่าทางออกของเรามีแค่ทางเดียวแล้วล่ะเพื่อนนั่นก็คือประตูสีฟ้านั่น แต่ฉันหายังไงก็หากุญแจไม่เจอ นายช่วยฉันหากุญแจหน่อยนะฉันคิดว่าฉันน่าจะพอทำได้นะ อุ้ยเราเข้าไปใกล้ตำรวจนั่นไม่ได้ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเห็นค่ะทางออกก็อยู่ตรงนั้นด้วยใกล้ๆเลยแล้วกุญแจจะอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
หัวหน้าครับวันนี้ผมทำงานดีไหมครับหัวหน้า
เจ้าเจ้านั่นมันหลับอยู่อะ เราลองเปิดเก๊หาดูแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าเก๊ตรงนี้จะไม่มีเลยค่ะแล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว กุญแจอยู่ตรงนี้เอง ขอกุญแจหน่อยนะครับคุณตำรวจโอ้ยได้แล้วค่ะตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วนะคะและเราก็เปิดประตูสู่อาเซียนกันเลยว้าวรีบวิ่งขึ้นไปดีกว่าก่อนที่มันจะรู้ตัวฮึบบนหลังคาเนี่ยมันลื่นมากเลยนะเพื่อนนายต้องระวังขี้นกด้วยช่วงนี้เนี่ยนกนี่ขี้ชุกชุมจังเลยอ่ะเพื่อนฉันเนี่ยตกลงไปประมาณสิบกว่าคนแล้วหัวแตกตายเลยฉันยิ่งกลัวความสูงอยู่ด้วยอ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็นายคิดเหมือนฉันหรือเปล่าเจ้าสล็อตหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสองเรานั่งฟังเพลงอย่างสบายใจดีกว่า
เรานั่งฟังเพลงอย่างสบายใจดีกว่าเนาะ
หัวหน้าครับผมได้ยินเสียงเพลงครับอยู่ที่ระเบียงครับพวกมันต้องอยู่แถวนี้ไม่ผิดแน่รีบพังประตูเข้าไป
สวยแล้วเฮ้ยพวกเขาพังประตูเข้ามาแล้วอะเราต้องรีบขึ้นไปค่ะโอ้โหมันลื่นจริงๆด้วยฮึบฮึบอือหือกระโดดกระโดดแบบดิจิตอลอะจูอะจูโอ้โหเรียบร้อยค่ะเอ๊ะแล้วทางออกเราจะไปที่ไหนกันต่อดีคะเนี่ยดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีประตูนะคะแต่ไม่สามารถไปได้หรือว่าจะต้องลงไปในท่อนี้โหยท่อนี้ไม่ค่อยปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ค่ะทางเดียวที่เราจะรู้ได้นะคะคือเราจะต้องลงไปสักท่อหนึ่งวู้ฮู้นี่คือห้องอาบน้ำร้อนสุดเซ็กซี่ฉันน่ะแอบมาดูตำรวจอาบน้ำเกือบทุกวันเลยหุยนายชอบเปล่าน
ายนี่มันโรคจิตชะมัดเลย
ลองสำรวจดูก่อนดีกว่าแป้งคิดว่าทางเดียวที่เราจะหนีได้นะคะน่าจะเป็นที่เราจะต้องข้ามตรงนี้ไปค่ะวืบมาแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้โอ้โหเมื่อกี้เหยียบเพื่อนมาด้วย
พบผู้บุกรุกพบผู้บุกรุกเปิดระบบป้องกันความปลอดภัยขั้นสูง
ฉันฉันไม่เคยเห็นแสงเลเซอร์อะไรมันวกวนขนาดนี้มาก่อนเลย
ฉันก็ไม่เคยเหมือนกันแล้วเราจะหนีจากที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยไหนดูก่อนโหดูเหมือนว่าอันนี้นะคะเราจะต้องกระโดดค่ะฮึบอืออันนี้เราสามารถรอดไปได้ไหมกระดึบกระดึบกระดึบอ่าอันนี้รอดได้ค่ะแล้วก็อันนี้โอ้โหรู้สึกตอนนี้คล้ายๆกับ The Matrix เลยนะคะเนี่ยเอาล่ะเหลือแค่อันเดียวฮึบโอ้โหตายเอือไม่มีอะไรต้านทานความเก่งกาจของฉันได้ฮึบอือเรียบร้อยค่ะ
ขั้นสูงขนาดไหนก็ต้านทานความเก่งของพวกเราไม่ได้หรอก
หุยเรารีบไปกันดีกว่าตอนนี้นะคะเราบุกเข้ามาในห้องน้ำแล้วค่ะโอ้โหในห้องน้ำจะมีชักโครกไหมเนี่ยเฮ้ยมีชักโครกจริงๆด้วย
อันนี้มีก้อนๆด้วยฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่นะ
ฉันก็ว่ากันเหมือนกันนะรู้สึกขมคอไงก็ไม่รู้ส่วนอันนี้เฮ้ยโอ้โหนี่เราตกลงมาในน้ำส้วมแล้วเนี่ยโอ้เราจะต้องรีบหนีกลับไปแล้วถ้ากลับบ้านไปแล้วก็ฉันจะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
ฉันก็เหมือนกันนะฉันจะไปสาไดด้วยอ่ะโอ้ยฉันอยากออกไปน้ำด้วย
นายก็ห่วงแต่ขนนายอยู่นั่นแหละเอาล่ะตอนนี้นะคะเราขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะดูซิว่าเราจะเจอกับอะไร
ที่นี่มัน
อิสรภาพวู้ฮู้ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะคะเนี่ยนี่พวกนายกระโดดโลดเต้นอะไรอะ่ะยังไม่ผ่านด่านซะหน่อยนายต้องข้ามแม่น้ำนี้ไป
อิสรภาพ
หัวหน้าครับเจอพวกมันแล้วครับมันอยู่ข้างนอกครับ ผู้คุมทั้งหมดจงฟัง เราจะบุกออกไปข้างหน้า เตรียมปืนให้พร้อม
ตายแล้ว จะทำยังไงดีแล้วเนี่ย เราถึงจะข้ามไปตรงนั้นได้ ดูเหมือนว่าน้ำตรงนี้นะคะ มันจะลึกมากๆ ถ้าเรากระโดดลงไปแล้วก็ มันอาจจะทำให้เราจมน้ำตายก็ได้นะคะเนี่ย แล้วตรงนี้นะคะ ก็เหมือนจะมีสะพาน แต่สะพานมันหักไปแล้วอะเฮ้ย ถ้าเราค่อยๆแอบตรงนี้ล่ะ แอบตรงนี้แล้วค่อยๆไป ตึ๊บตึ๊บโอ้ยตำรวจนี่เซอร์ซ่ามาก ไม่เห็นแน่นอนว้าโอ้โห ยิงเออไหลลงมาสู่น้ำแงะดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะจะมีป้อมยามด้วยค่ะ ป้อมยามตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปิดอะไรได้ด้วยโอ้เปิดปิดประตูนั่นเอง เอาล่ะเราเปิดประตูไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวก็ summon นี่มาเลยฮึบเป็นอะไร โอ้เป็นรถตำรวจค่ะ ไปแล้วว้าวมาแล้วคุณตำรวจเออโอ้โหยิงรถกระเด็นเลย <laughs> โหดไปเปล่า มา ครั้งนี้เราไม่พลาดแน่ มาเลย วู้ฮู้นี่มันต้องอย่างนี้ ขับกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะวู้ฮู้เย้ บ้านแสนสุขของเราอยู่ข้างหน้าตรงนี้เองอ้าว
ฉันว่านี่ไม่น่าใช่บ้านแล้วนะ
ฉันก็จำบ้านตัวเองไม่ได้เหมือนกันไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วอะเมื่อผ่านด่านแล้วนะคะเราก็ต้องกดนี่รับเหรียญกันเลยค่ะดูเหมือนว่า map นี้นะคะจะเป็น map ที่สั้นๆค่ะแต่ว่าสนุกดีเหมือนกันนะคะเนี่ยใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ